แต่ถ้าพอตอนแรกคุณเห็นราคา ผมก็คิดในใจนะเอามาขายใครวะ หมื่นแปดพันเก้าร้อย แพง กราบสวัสดีคุณผู้ชม สบายดีพี่น้องชาวไทยและก็ชาวลาว วันนี้มาพบกับการรีวิว Samsung Galaxy Galaxy Tab S five E ตัวนี้นะครับ เราได้เครื่องแล้วเราก็ได้เล่นประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ละอ่า ตั้งแต่เขาเปิดตัวมาตอนแรกอ่ะ หมื่นแปดพันเก้าร้อย ผมได้เครื่องปุ๊บผมคิดเลย ขายให้ใครวะคือผมคิดอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยมาชน iPad Air เลยนี่หว่า จะขายให้ใคร iPad Air รองรับปากกาด้วย Samsung ตัวนี้ CPU ก็ไม่ได้แรงเท่าเขาเลยผมคิดไปเรื่อยเปื่อยนะ ตอนนี้ครับผมใช้มาเกือบสองอาทิตย์ใช้ทุกวันใช้หนักมาก ใช้ตัวนี้เปิดโทรศัพท์ เอส สิบ จับอย่างเดียวแค่รับโทรศัพท์ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยจุดเด่นมากๆเลย มันก็คือเบาและมันบางมาก บาง ห้าจุดห้า ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่โคตรบาง iPad Air นี่ หกจุดหนึ่ง อันนี้ ห้าจุดห้า หนักแค่ สี่ร้อย กรัม ถือนานๆสำหรับผมผมว่ามันทำ balance เครื่องได้ดี ถือว่าเบานะครับเราจะมาบอกกันว่าตอนนี้มันเหลือประมาณ หมื่นหกพัน นิดๆ แล้วก็แถมชุดชาร์จชุดอะไรของเขาอะพันสองพันนี่แหละ จุดเด่นตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันมี DeX Mode DeX Mode เนี่ยทำงานแบบ Multi Window ได้เก่งมาก แล้วก็ทำเขียนบล็อกใช้ต่อเมาส์คีย์บอร์ด มันเปิดในตัวมันเองได้เลย มันไม่ต้องเสียบสาย DeX คือมันมีโหมด DeX ของมันเลยในตัวแท็บเล็ต เรามาดูข้อแตกต่าง อันนี้คือ Galaxy Tab S five E นะครับ อันนี้ iPad Air ราคาเนี่ยเปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ซึ่งมันจะแพงกว่า iPad Air หนึ่งพัน บาท แต่ว่าแพงกว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย ตัวนี้รองรับ สี่จี นะครับ ตัวนี้เป็นแค่ Wi-Fi แต่ถ้าเป็น iPad Air ที่รองรับมันจะตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้ ซึ่งถ้าพูดถึงว่ามันรับในแง่ของการรับสัญญาณเนี่ยค่อนข้างจะแพงกว่า พอสมควร ทีนี้เรามาดูเรื่องลำโพง ตัวนี้ลำโพง สี่ ตัวนะครับ รอบทิศทาง โดยขณะเดียวกันที่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อ iPad ที่มีลำโพง สี่ ตัว คุณต้องไปเล่นใน iPad Pro เท่านั้น มันจะมีราคาที่สูงขึ้นไปอีก แต่ถ้าเราเทียบราคาที่มันใกล้กันมันจะมีลำโพงแค่ สอง ตัว ซึ่งผมบอกเลยว่า Galaxy Tab S five E ตัวนี้มีมิติเสียงความเพราะของเสียงค่อนข้างมากกว่า ใครที่เคยเล่น iPad ซึ่งเป็นสี่ลำโพงนะแล้วมาเล่นสองลำโพงคุณจะรู้สึกคิดถึงลำโพงที่สี่ลำโพงคือแม่งให้มิติที่ดีมาก ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้มีสี่ลำโพงจูน by เอ เค จี มีมิติมากๆ ผมบอกเลยว่าถ้าเปิดเทียบกับ iPad Pro เนี่ยผมว่าน่าจะสูสี แต่ว่าความชอบลักษณะเสียงอันนี้แล้วแต่ปัจเจกตัวนี้มันจะเหมือนรถแต่งอ่ะเออรถแต่งแต่งหน่อยแต่พวก iPad Pro จะเหมือนพวก Camry ขับนิ่มๆ ฟังแบบเพราะๆเสียงกลางดีๆ เบสดีๆ แบบว่าฟังสบายๆ แต่นี่จะแบบว่าแนวแบบวัยรุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับปากกา แต่ตัวอ่า iPad Air รองรับปากกา ตัวนี้เป็นหน้าจอ Super AMOLED สอง เค ตัวนี้เป็น Retina แบบ Two Tone นะครับ ซึ่งก็จะมีความละเอียดที่น้อยกว่า แต่จริงๆ แล้วเอาจริงๆนะ การใช้งานนะครับ ผมมองว่าความละเอียดไม่ต่างสำหรับ สอง ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดจากใครจะชอบแนวแบบว่า เฮ้ยชอบ AMOLED ชอบสีสันโทน AMOLED ดูหนังสนุก หรือใครจะชอบวิ Retina ว่ะชอบแบบแสงจ้าๆหน่อยอะไรเงี้ยนี่แล้วแต่อ่ะจะเสพจอตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่ผมจะบอกก็คือว่าราคาขายนะครับมือหนึ่งตอนนี้ถ้าคุณหาซื้อได้ถูกๆเนี่ยตัว Tab S five E มันจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน นิดๆ ซึ่งรองรับ สี่จี แล้วนะครับ และเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ ห้า ร้อยสิบสอง กิก ในขณะเดียวกันที่ iPad Air นะครับ หมื่นเจ็ดพัน หน่อยๆ เพราะ iPad ราคาประมาณนี้ หมื่นเจ็ดพัน หน่อยๆ มันจะไม่ลงกว่านี้ครับ ซึ่งถ้าเราซื้อได้โดยการหาซื้อได้ราคามันจะ Tab เอส ห้า อี จะถูกกว่าแถมมีของแถมแบบอูอลังการนะฮะ ประมาณนี้ ทีนี้ไอ้เรื่องจิ๊บจิ๊บจิ๊บจอยจอยเนี่ย ถ้าเป็น iPad Air หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ ที่เป็น cellular เนี่ยรองรับ สี่จี มันจะตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆใน Shopee ใน Lazada ที่สามารถหาซื้อได้ราคาถูกนะครับ แต่ตัวนี้มันตกแค่ หมื่นหกพัน ซึ่งราคามันห่างกันเยอะถ้าเกิดคุณจะใช้ในแง่ สี่จี นะครับ แล้วก็ถ้าเลือกของกล้องหลังเนี่ย ตัวนี้จะอัดได้ สี่เค iPad Air จะอัดได้ Full HD แต่เนี่ยผมไม่ซีเรียส คือไม่ค่อยมีคนเอาแท็บเล็ตไปอัดวิดีโอ ผมพูดในแง่การใช้งานทั่วไปนะ ซึ่งถ้าเกิดใครเอาไปอัดก็แล้วแต่จะบอกว่าตัวนี้มันอัด สี่เค ได้นะ ตอนนั้นมันอัด หนึ่งพันแปดสิบ แต่ในความคิดผมนะ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ สี่เค ก็ไม่ได้นี่ก็ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ คือคือเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันมาพร้อมอ่า CPU snapdragon หกเจ็ดศูนย์ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ จิก เพิ่ม micro SD card อืมการ์ดบอกแล้วว่าเราขี้หกรอบเราก็ยังตลกอยู่นะฮะ <laughs> Snapdragon หกเจ็ดศูนย์ ก็ใช้งานได้พอดี ถ้าจะให้ผมพูดนะ มันเหมือนเอา Galaxy เอ เจ็ดสิบ มาขยายจอให้เท่าตัวเนี้ย การที่มันมี Voice แอล ที อี มีเทคโนโลยีการโทรการรับสัญญาณครอบคลุมด้วยกันนะฮะ พวกเนี้ยเอาเป็นว่าเล่น สี่จี ได้ได้ดีๆอ่ะ มันจะบวกประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ในรุ่นของ Android ปกติอย่างเช่น ถ้าเป็น Mi Pad นะครับ Mi Pad สี่ ราคาปกติ หกพัน ถ้าเป็นเพิ่มก็จะเป็น เจ็ดแปดพัน ขึ้นไปเลย อันนี้มัน สี่จี ได้อีก แต่อย่างที่บอกว่าจุดเด่นใครจุดเด่นมันบางคนแบบเฮ้ยแอป Apple แม่งดีรองรับปากกาอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เราก็พูดกันไว้ แต่ว่าตัวนี้ผมใช้งานมาจากตอนแรกที่บอกตรงๆว่าราคา หมื่นแปดพันเก้าร้อย ทำมาขายใครวะ คือราคานี้ผมบอกกับทีมงานนะ กูซื้อ iPad Air ดีป่าวะ แต่พอตอนนี้พอมาเห็นลดราคาแล้วมาแยกแม่งใช้เวลาวันหนึ่งนั่งเขียน mind mapping อะว่ามันมีจุดขายอะไรคือคือคือผมค่อนข้างที่จะมีความคิดว่าถ้าเขาตั้งราคามาเนี่ยผมต้องหาจุดเด่นหรือจุดจุดด้อยมันให้เจอในตัวหนึ่งว่าเฮ้ยเขาจะขายได้วะเฮ้ยทีมการตลาดระดับโลกเขาตั้งราคามาเนี่ยเขาขายได้ไหมหรืออะไรเราก็ต้องมาแยกย่อยเป็นสเปคอะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครได้ใช้จุดเด่นของมันนะคุณก็ต้องซื้อตัวนี้อยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดคุณแบบเฮ้ยอยากเล่นเกมแรงๆใช้ปากกาด้วยคุณก็ต้องไปตัวนู้นอยู่ดีจะให้ดูนะครับอันนี้คือรูปทรงของ Galaxy Tab S five E จะบอกว่ามันจะมีความสมมาตรที่ค่อนข้างดีมากคือเท่ากันหมดแต่มันขัดใจผมอยู่อย่างหนึ่งตอนผมถือดูหนังตอนมืดเวลาผมถือเงี้ยครับโอ้มือผมมันจะชอบไปไปลากไอ้ตัวแบบอย่างเงี้ยคือเวลาเราดูหนังผ่านเว็บผ่านอะไรมันก็จะขึ้นแถบขึ้นอะไรขึ้นมามันทำให้รำคาญนะเวลาจับคุณต้องจับระวังไม่เช่นนั้นนะครับต้องหาทางแก้ต้องมีทางออกให้ประชาชนด้วยนะฮะไม่ใช่จะ บอกให้ไปขายมะนาวที่ดาวอังคารอย่างเดียวคนละเรื่อง <laughs> ผมล้อเล่นผมปวดท้อง <laughs> อย่าจับผมเลยครับ <laughs> ผมล้อเล่นครับก็คุณต้องหาทางแก้เองนะครับเพราะว่าเวลาผมจับใช้อ่ะคือข้อดีมันคือมันสวยมันบางก็จริงนะครับแต่ข้อเสียก็คือถ้าอะไรก็ตามที่มันบางไปเวลาเราจับจับใช้ในมือเดียวนะมันจะชอบไปสะกิดชอบไปโดนและชอบไปบังฮะเวลาเราดูหนังอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วข้อดีมันย่อมมีมากกว่าข้อเสียแน่นอนเพราะเขาออกแบบมาแต่นี้เรามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันมันชอบมาติดนะเพราะว่าผมเป็นคนมือใหญ่ด้วยมั้งประมาณนี้นะครับรูปทรงเนี่ยผมว่าสวยดีนะครับตัวนี้เป็นช่อง ใส่ซิมนะครับ ใส่เป็นนาโนซิมแล้วก็เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ ห้าร้อยสิบสอง กิก ซึ่ง iPad Air มันจะเพิ่มไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านข้าง อ่า ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นสแกนครับ ซึ่งมันจะเป็นสแกนนิ้วด้านข้างแบบนี้นะครับ สแกนนิ้วได้เร็วมากเนี่ยเห็นไหมเร็วมากเลย แต่นะ ปึ้ง ถ้าเป็น interband นะครับ ผมถือว่าเร็วมากแล้วนะครับจะไปเทียบกับ Oppo Vivo อะไรพวกนั้นนะครับ ผมว่าถ้าเป็นแท็บแล้วเป็น interband สแกนนิ้วด้านข้างนี่ก็ถือว่าสะดวกดีนะ จับไปสแกนอย่างนี้ปุ๊บ ด้านบนก็จะมีลำโพง สอง ตัวตรงนี้นะครับลำโพง สอง ตัวแล้วก็มีไมค์ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นตัวรูเอาไว้ยึดเกี่ยวกับ dock สอง ตัว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นที่สำหรับประกบคีย์บอร์ด ซึ่งผมจะบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่จะไปใช้ทำงานต่อกับคีย์บอร์ด Galaxy Tab S five e และ iPad Air รองรับการต่อคีย์บอร์ดนะอืมนี่ก็มีมาให้พร้อมเหมือนกันนะฮะอ่าไม่ได้มีใครจุดเสียต่างกัน ด้านหลังนะครับไม่มีอะไรเลยนอกจาก USB Type-C แล้วก็ลำโพงคู่ลำโพงจะมีอย่างข้างละ สอง ตัวนะข้างบน สอง ข้างล่างสองเนี่ยสองตัวอย่างละ สอง ตัวอ่ะแล้วก็มาดูด้านหลังครับ รู้สึกหมดแรงแล้วครับ โอ้ยปวดท้องรอบที่รอบที่ เจ็ด ต้านทานสุดแรงทำไป อยากให้ท้องนั้นเห็นใจขอร้องฟังฉันสักหน่อยสักครั้งได้ไหม ข้างหลังครับ จะเป็นสีเหลืองเมาเมาแบบนี้อ่ะสีเหลืองเมาเมานะครับ ข้างล่างก็จะเป็น เอ เค จี อันนี้ไม่เมาฮะ อันนี้เป็นสีดำนะครับอืมเป็นสีดำไม่เมานะฮะนี่ Sound by เอ เค จี ก็คือจูนนะครับ ข้างหลังไม่มีแฟลชนะฮะเป็นกล้อง ผมถือว่ารูปทรงเนี่ยเข้ามืออย่างดีขึ้นรูปเป็นน่าจะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ แล้วก็มีผมว่าผมว่าดีไซน์ดีมากรุ่นเนี้ยครับมันบางมากนะ ห้าจุดห้า มิลคุณคิดดูดิบางกว่ามือถืออีกอ่ะนี่ Galaxy เอส สิบ นะฮะ ดูดินี่ยังยังหนากว่าครับ หน้าจอเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะ มันมันประมาณ เอ เจ็ดสิบ เลยนะครับ แต่มันไม่ได้ขอบเขตสีกว้างขนาด เอส เก้า Plus เหมือน เอส สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ คือมันก็กว้างโดยที่มันกว้างแบบดูหนังแล้วสีดำมันไม่จมอ่ะ เออ มันกว้าง มันกว้าง นี่ครับ เนี่ยถือว่าไล่ไล่กว้างมากนะครับ เนี่ยฮะ ไล่สีผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ให้ดูจอให้ดูลำโพงนะครับ ผมบอกเลยว่าลำโพงดีมากๆนะครับ เป็นเป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าจะติด top พอๆกับ iPad Pro เลยนะครับลำโพงแบบมาโคตรมีมิติ อันที่สำคัญนะครับ คุณปรับตัวนี้นะครับ มันมี Dolby Atmos มาให้ด้วยนะครับก็นี้ก็จะสู้ๆได้กับ iPad Pro มันใช้เปิดแทนลำโพง พวกลำโพงนี่ได้เลยอะลำโพงยี่อะหรือลำโพงคอมครับ คุณไม่ต้องต่อ ผมใช้ดูหนังทุกวันเลยเป็นเวลาเกือบสองอาทิตย์ ดูทุกวันเลยนะ หรือดูคลิปการเมืองเนี่ยถกกันในสภา
พ่อก็รักป๊าครับ
ผมใช้เสียงจากลำโพงนะครับ
จริงเหรอครับ
นั่งดูกันทั้งห้องก็รู้สึกว่าเฮ้ยลำโพงมันดี นอกจากนั้นที่ใช้เรื่องเสียงมันไม่มีรูหูฟังมาให้นะครับ แต่มันมีตัวแปลงมาให้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคให้มาครบ ตัวนี้ไม่ได้ติดฟิล์มหน้าจอมานะฮะ ต้องไปซื้อฟิล์มกับเคสแยกอีกต่างหากเนาะ ส่วนการเล่นโซเชียลนะครับ หมดห่วงครับ ลื่นไหลดี แต่ว่าตอนนี้เหมือน Facebook มันจะอัปเดต เวลาเราเล่นไปสักสักนานๆนะเปิดแอปเยอะๆรัวๆแล้วไปเจอพวกวิดีโออ่ะมันจะแบบกระตุกทำทำได้ง่ายคือการ ละเคลียร์ Recent App ทิ้งนะครับ มันก็ลื่นแล้วเห็นไหมมันก็ลื่นดีนะ Feeling Touch ก็ไม่ต่างจากตัวท็อปเหมือนกันครับ Feeling Touch Netflix ก็รองรับ Security แอล วัน ก็ดูได้แบบคมชัดจริง ๆ แล้วตัวเนี้ยจุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดคุณจะเอามาทำงานโดยการต่อพวก dock ใช่ไหม มันก็สามารถต่อได้จากตรงนี้ครับ ต่อคีย์บอร์ดเสร็จปุ๊บ คุณก็แปลงเมาส์แปลงอะไร คุณก็ดีตรงที่ตรงนี้ครับ คุณลากมันมาใช่ไหมฮะ อ่าแล้วคุณก็เลื่อนครับปุ๊บ มี Samsung DeX ครับ กดเข้าไปครับ ปึ้ง มันก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่งแล้วก็เช็ดจอสิครับ จะรออะไรนะฮะ โอเค Samsung DeX ของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อย ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้ซื้อคีย์บอร์ดมันมาด้วยนะครับ มันก็จะไม่มีตัวต่อที่จะแบบทำให้ดู คือใครที่เคยใช้ DeX อ่ะ ผมว่าน่าคุณน่าจะรู้ อันนี้เป็นแอปที่เราแบบว่าใช้มานะครับ เปิดขึ้นมาดู YouTube แบบนี้สมมุติว่าเราดูช่องที่แม่งโคตรมีคุณภาพเลยนะฮะ อย่างช่องกูแซบฮะ แต่แม่งโฆษณาเยอะชิบหายครับ ก็ช่วยมันกดหน่อยนะฮะ <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นไมค์ที่ผมรีวิวไว้ อุ้ย เสียงดัง เนี่ยผมรออยู่นะเนี่ย Kingdom Zombie เนี่ย เนี่ย คุณก็ลากปรับได้ขนาดนะ ปรับเล็ก ปรับเล็ก ปรับใหญ่ ปรับข้างๆ ยืด ดูแค่ YouTube อย่างเดียวครับ คุณดูรูป คุณดูรูปครับ อ่ะ คุณจะแต่งรูปแต่งอะไรก็โหลด แอล อาร์ มาใช้นะครับ Snapseed อะไรก็ว่าไปนะครับ ในนี้ผมแต่งคุณตุ๊กตา อันนี้คือกล้องจากแท็บนะเว้ย ซึ่งผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ขี้เหร่ อ่ะ คุณใช้อันนี้ไปนะ คุณอาจจะ Lightroom อ่ะ คุณก็มาใช้ เห็นไหม นี่ คุณก็มาใช้นะครับ กดข้ามไป อ่ะ อันนี้ผมผมยกตัวอย่างนะฮะ เปิดเช็คมงเช็คเมล ปึ้งปิ้งครึ่งปังขึ้นมา หรือว่าคนที่เป็นบล็อกเกอร์เขียนข่าวนะครับ คุณก็เขียนไปสิ Samsung Internet นะฮะ ขึ้นมา แล้วเข้าไปเลยฮะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สป็อคดาร์ก ไม่ใช่ฮะ กูแซบสิครับ ไปฮะก็ลื่นไหลดี แล้วก็มันรองรับแอปพลิเคชัน Android เต็มที่เลย คุณก็กดมาครับ คุณก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมัน ดาวน์โหลดมันเพิ่มประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเล่นเกม นี้ปิดปิดรูปคุณตุ๊กตาไปก่อน เล่นเกมนะเกม อ่ะ อาร์ โอ วี ครับ นี่ แต่ว่ามันก็จะมีบางแอปที่มันไม่ได้ support คือต้องเข้าใจก่อนว่าบางแอปแต่มันใช้กับ Android มันก็ดีกว่านะครับ เป็น เป็นไม่ใช่ DeX Mode ตรงนี้ อืม เนี่ยกดขยายมานะฮะ แต่เกมมันก็จะเล่นได้ทีละเกมนะ อ่ะเนี่ยขยายปิด แล้วแต่นะครับ มันก็ทำได้ คีย์บงคีย์บอร์ด มันก็จะบังคับปรับขนาดให้ใหญ่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าบางแอปมัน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 เล็กๆ มันไม่สามารถปรับได้อย่างพวกเกมพวกนี้นะครับ ก็ก็ใช้ได้นะครับ พวกโปรแกรมไอเนี้ยพวกเนี้ยแต่งรูปโหลดมาใครที่ถนัด Android อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแบบว่า support พวก Google เต็มรูปแบบ มัน sync กันง่ายอะไรเงี้ย คุณก็น่าจะถนัด Android มากกว่า Apple ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็อยู่ที่คนนะครับ ว่าคุณจะเลือกใช้การทำงานแบบไหน แต่เสียดายไม่รองรับปากกา แต่ก็ต้องเข้าใจราคานะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาขายที่ซื้อได้มันก็คุ้มค่ากับสเปคอยู่ ไอ้ตัวที่เป็นปากกา มันก็จะเป็นอยู่ในอีกตัวหนึ่งอีกลายหนึ่งนะ ที่นี่มาดู KineMaster คุณก็ ถ้าจะมาตัดต่อเนี่ยก็ตัดต่อได้นะครับ ใครถนัดคีย์บอร์ดหรืออะไรนะครับ อืมนี่ผมขยายเป็นเต็มจอ อาจจะไม่ถนัด อืม แก้ไขไปนะครับ แต่ส่วนมากอะผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเว็บ คุณทำเว็บหลายๆหน้าจอ โดยที่แบบว่าแก้งานกระทันหัน โดยที่ใช้แบบแท็บเล็ตเป็นมัลติมีเดียด้วย ผมว่าราคานี้ก็เอาได้อยู่นะ หมื่นหกพัน นิดๆนะครับ ถ้าคุณซื้อได้พวก เจ ดี อะไรพวกเนี้ย แถมของแถมอะไรอีก เหลือเงินก็ไปซื้อ dock ซะ ประมาณนี้นะครับ อืม ตัดต่อวิดีโอก็ว่าไปนะครับ อ่ะ แยก ตัด แยก อะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็แล้วแต่คุณจะใช้นี่ผมถ้าจะปิดนะครับ ก็กดตัวนี้ครับ ออกจาก DeX Mode อ่า ตกลงก็จะเข้าสู่ Android นี่ก็คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของแท็บเล็ต Samsung ที่ถ้าเกิดใครใช้เขาเรียกว่า Ecosystem ของเขาเนี่ย ก็น่าจะใช้ DeX Mode ได้ค่อนข้างจะคล่องตัว แล้วก็เชื่อมต่ออะไรได้แบบรวดเร็วประมาณนี้เนาะ ทีนี้การเล่นเกมครับ การเล่นเกมด้วยตอนนี้ที่มันเป็น Snapdragon หกเจ็ดศูนย์ มันก็จะพอๆกับ เอ เจ็ดสิบ นะครับ ฉะนั้นการเล่น อาร์ โอ วี เนี่ย มันเล่นได้ หกสิบ หกสิบเอ็ด ห้าสิบแปด วิ่งลงมาอย่างงี้ แต่เวลาบวกกันเยอะๆแบบผมเล่น สิบ สิบ นะครับ บวกกันเยอะๆเงี้ยมันก็ตกบ้างเหลือ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ แต่มันก็ดึงขึ้นเลยนะ แต่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะ อาร์ โอ วี แม่งชอบแบบอัปเดต patch มา แต่ที่ผมเล่นนะ เอาที่ feeling ที่ผมเล่นนะ เล่นเกมติดต่อกันนะครับ จัดการความร้อนแบบดีมาก ยิ่งถ้าอยู่ในห้องแอร์นะครับ ด้วยวัสดุด้านหลังมันเป็นแบบอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วเป็นอย่างเงี้ยมันก็มันก็รู้สึกเหมือนกันนะ เวลาเราเล่นไปแล้วมันระบายออกมา เราก็จะรู้สึกอุ่นใช่ไหม แต่ตัวนี้ครับไม่รู้สึกไม่รู้สึกเลย ผมเล่นสามตาติดนะครับ ตาละประมาณ สิบห้า นาที ตาแรกนะครับ องศาขึ้นประมาณ สอง สองจุดห้า สองถึงสองจุดห้า ตาที่สอง ตาที่สาม ตาที่สี่ครับ อาร์ โอ วี ติดต่อกันครับ ไม่ขึ้นจากนั้นบางที drop ลงมาด้วยนะครับ จาก สามสิบสอง ไป สาม สามสิบสองจุดห้า ไป สามสิบห้า ใช่ไหมลดลงมาเลย สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบสาม อยู่ประมาณเนี้ยคือผมก็งงว่าจากการความร้อน ผมว่าได้ layout มันด้วยแหละ เอาเป็นว่ามันจัดการความร้อนดีนะครับ ในกรณีที่เล่นในในห้องนะครับ อันนี้ผมใช้ Wi-Fi นะครับ เล่นในห้องถือว่าดีเลยทีเดียว ถ้าใช้ สี่จี ก็น่าจะขึ้นมาอีกประมาณ สอง ประมาณ สาม หก ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องดูอุณหภูมิกันไปด้วย แต่ที่ผมเทียบในห้องห้องห้องเนี้ยหลาย ๆ ตัว ผมว่าตัวเนี้ยจัดการความร้อนดี ข้อติอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันเป็น อาร์ โอ วี ครับ ด้วยขนาดจอที่มันเป็น สิบหกต่อสิบ และไปเทียบกับมือถือที่มันเป็น สิบแปดจุดห้าต่อเก้า หรือว่า สิบเก้าต่อเก้า เนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันแคบมาก อันนี้คือจุดด้อยถ้าเกิดคุณไปเล่น อาร์ โอ วี นะ ผมหาวิธีปรับมันปรับไม่ได้นะครับ หรือใครมีวิธีก็ช่วยบอกมาทีมันจะเห็นมุมมองได้แคบ ฉะนั้นสมมุติว่าผมเล่นตันตยาแล้วกันนะครับ ที่มันฉีดแสงเขียวๆไกลๆอ่ะถ้าเป็นมือถือที่มันเป็นอย่างเงี้ยจอยาวๆเราอยู่ตรงเนี้ยครับเราจะเห็นตรงขอบเนี่ยเป็นฮีโร่เป็นอะไรได้นะครับ แต่อยู่ตรงเนี้ยครับมันมองเห็นแคบกว่าประมาณนึงอ่ะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่เล่นแล้วรู้สึกอึดอัดอึดอัดครับเล่น อาร์ โอ วี รู้สึกอึดอัดและบางทีจุดด้อยเรานะครับคนอื่นใช้อาจจะไม่ด้อยนะครับบางทีจุดเด่นของเราเราว่าเฮ้ยมันโหดมากเลยนะแต่คนอื่นอาจจะเฉยๆก็ได้นะครับฉะนั้นผมก็จะรีวิวทุกมิติ แต่นี่คือความรู้สึกของผมไงเป็นธรรมดาของแท็บสิบนิ้วนะครับแต่เล่นพวก พับจี เล่นเกมที่มันปรับ ratio มาพอดีเนี่ยก็ไม่ต่างครับสัดส่วนองศาการเห็นภาพรับภาพเท่ากับพวกมือถือสมัยใหม่หมดเลยนะครับไม่มีปัญหามีปัญหาเกมเดียวคือ อาร์ โอ วี ถ้าแบบซีเรียสลง rank ซีเรียสนะเพราะมันมันมุมมองแคบแต่ถ้าเล่น สิบ สิบ ผมไม่ซีเรียสนะครับเล่นติดต่อกันได้นานเรื่องเกมนี่ถือว่าดีนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่าดีมากเพราะว่าตัวนี้มันจะเน้นทั่วๆไปซะมากกว่าแต่ถามถึงว่า CPU ตัวนี้นะครับมีคะแนนทะลุประมาณแสนสามมันก็เล่นเกมได้ทุกเกมที่ผมโหลดมานะครับไม่ได้ว่าปรับสุดหมดนะครับก็ปรับ default ที่มันปรับมาให้ก็ถือว่าเล่นลื่นเพราะว่า CPU ตัวนี้มันเล่นเล่นลื่นอยู่แล้วแต่ถ้าคุณจะเอาไปเทียบกับเฮ้ย เอ สิบสอง Bionic เนี่ยมันเทียบไม่ได้ครับอันนั้นมันแรงกว่าเยอะแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกมเดียวกันเกมฮิตๆที่เล่นเดียวกันเนี่ยมันเล่นได้พอๆกับมือถือเล่นดีๆเครื่องนึงเอางี้ดีกว่าเล่นดีๆเครื่องนึงแล้วก็แต่ถ้าจะไปปรับสุดมันอาจจะสู้พวกตัวราคาประหยัดที่อัดพวก Snap แปดห้า อะไรไม่ได้แต่คุณต้องเข้าใจบริบทของแท็บเล็ตก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีต้นทุนในการเพิ่มแบตนะครับเพิ่มจอ พับ จี ปรับแบบสูงนะ เอช ดี อาร์ นะแล้วก็เล่นได้ลื่นๆเลยเออเล่นได้ดีครับแต่มันอาจจะไม่ได้แบบว่าต้องปรับสุดมันต้องปรับ default ที่มันเล่นได้นะฮะเล่นไหลลื่นดีและที่สำคัญมาจากการความร้อนผมว่าโอเคเลยนะครับประหยัดแบตด้วย อาร์ โอ วี เนี่ยผมเล่นไป สิบสามถึงสิบห้า นาทีครับลดไป สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นสองเกมสิบสองนาทีติดเป็นยี่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นาทีลดไปประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เองถือว่าโอเคได้อยู่พอการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบตมันยังยังไม่ถึงขั้นอึดมากคือมันอึดนะครับมันรู้สึกว่าอึดเลยแหละแต่มันไม่ถึงว่าอึดมากแต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบในแท็บเล็ต Android นะครับผมว่ามันอึดในอยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่ได้อึดมากไม่ได้หมดเร็วนะครับคืออึดในเกณฑ์กลางๆถ้าอึดมากนี่ผมให้พวก iPad อะไรพวกนี้ไปนะครับมี iPad อะไรพวกนี้จะอึดมากๆผมว่าตัวนี้เป็นรองไม่เยอะนะครับประมาณประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่พอเล่นเกมแบตอึดเฉยผมก็งงเหมือนกันแต่พอใช้งานทั่วไปก็รู้สึกว่ามันหมดเร็วกับไอ้พวกนั้นนิดเดียวแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ไปจับมาเทียบนะครับใช้งานทั่วไปโอ้เหลือประมาณนี้เรื่องกล้องครับกล้องหน้าก็ความคมชัดความคมชัดก็จัดว่าดีนะแต่ถ้าในแท็บเล็ตเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเกิดคุณเทียบกับมือถือเนี่ยคุณจะบอกว่ามันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่เอาเป็นว่าถ้าเทียบกับมือถือของค่ายของเขาเองนะ Samsung เองเนี่ยผมให้ประมาณประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทประมาณในค่ายเขานะซึ่งมันจะไม่มีโหมดอะไรทั้งสิ้นนะครับโหมดเนี่ยมันจะมี Beauty ตรงนี้ครับที่กดเข้ามาฟึ้ง Beauty ก็มีปรับเหนียงปรับอะไรได้นะครับก็จริงๆแล้วกล้องแท็บเล็ตเนี่ยจะเป็นเน้นวิดีโอคอลซะมากกว่าเนาะเออใช้แบบวิดีโอคอลในการทำงานอะไรแบบนี้หรือการถ่ายแบบถ่ายแบบให้ดูอ่ะแบบส่งวิดีโอตามหลังไปแบบส่งให้คนรักให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยว่าทำอะไรอยู่เนี่ยเออเขาจะใช้กันบ่อยนะครับประมาณนี้วิดีโอกล้องหน้าก็ได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็คุณภาพโอเคอยู่นะเนี่ยประมาณนี้ชัดดีมากนะครับนี่คุณภาพวิดีโอนี่ประมาณถ้าถ้าถ้านับในค่าประมาณตัว แปดเก้าพัน ได้นะครับคุณภาพวิดีโอนะแต่ถ้ากล้องนะครับมันก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าหวือหวาสวยอะไรครับเดี๋ยวผมเอารูปกล้องขึ้นมาคือมันไม่ขี้เหร่หรอกเพราะว่าวัตถุประสงค์ของแท็บเล็ตไม่น่าจะเอามาแบบถ่ายฟุ้งฟิ้ง beauty อะไรอย่างนี้แล้วนะอืมประมาณนี้นะครับทีนี้ดูกล้องหลังกล้องหลังนี่ก็เป็น เป็นแบบนี้ มี scene mode ให้ แต่ว่ามันขึ้นมาช้ามากนะ ทีนี้เลนส์มันมันจะมีแบบการซูมได้ซูมคูณสองก็คือใช้เลนส์หลักซูมอะฮะไม่ได้อะไรมากมาย เดี๋ยวถ่าย อันนี้ให้ดูฟึกใช้ได้นะครับ ถ่ายแบบเอกสารรายงานส่งเนี่ยผมว่าโอเค ความคมชัดก็ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าให้เทียบนะครับ ในในแท็บนี่ถือว่าดีดีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าโหดอะไรมาก แต่ถ้าเทียบถ้าไปเทียบกับมือถือเนี่ยน่าจะอยู่ใน rate ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาท มือถือของค่ายเขาเองนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปเทียบมือถือแบบอื่นมันจะมีโหมดช่วย อันนี้ไม่มีมันไม่ได้มีโหมดช่วยไหมโหมดกลางคืนโหมดอะไรเขาก็ไม่มีให้นะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแท็บเล็ตเนี่ยส่วนมากเขาจะถ่ายพวกเอกสารส่งไปหรือถ่ายแบบสินค้าว่าเอ้ยเนี่ยฉันทำอันนี้อยู่นะ หรือว่าถ่ายแล้วแทรกภาพเข้าไปในพวกโน้ตพวกอะไรเงี้ยมันก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นครับ อันนี้อันนี้ต้องขอชมครับ โหมด Live Focus ครับ ผมว่ามันทำได้เนียนค่อนข้างเนียนนะครับ ถ้าพูดถึงแท็บเล็ตเนี่ยผมว่าค่อนข้างเนียน แต่ถ้าไปเทียบมือถือเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ มันถ่ายมันเป็นโหมด Portrait นะ มันต้องถ่ายคน แต่นี่เอามาถ่ายพวกอันนี้นะครับ นี่ แต่จริงๆนะผมมีตัวอย่างภาพมาเพียบเลยนะครับ โหมด Portrait อ่ะเดี๋ยวให้ดู ที่ให้ดูรูปของคุณตุ๊กตานะ นี่ อันนี้คือโหมด Portrait นะครับ ซึ่งอันนี้มันฉลาดนะครับ แม้ว่ากล้องมันไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายคือโหมด Portrait มันฉลาดครับ หยิบขึ้นมา คือ Samsung เนี่ยเป็นแบรนด์ที่โหมด Portrait เขาเรียกว่าเนียนระดับ top อยู่แล้วครับ แล้วเหมือนว่าตัวนี้มันดึงซอฟต์แวร์ตัวพวกนั้นลงมาด้วยครับ มันทำให้แบบการเบลอมันโอเค มันโอเค เนี่ยเห็นไหมมันโอเคเลยนะครับ คุณไปแต่งต่ออีกนิดนึงเนี่ย อันนี้ผมถ่าย Portrait นะครับ ผมเอาไปถ่ายมา เนี่ย เห็นไหมหยับคล่องขึ้นมา มันก็จะมีแบบกลืนๆผมไปบ้างนะครับ ถ้าเกิดยกขึ้นมาเร็วๆ แต่ถ้าจัดองค์ประกอบดีๆเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคดี เนี่ย เห็นไหม ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ทีนี้ก็มาแต่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สวยดีนะรูปนี้นะ เออ แต่ว่ามันก็หายไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่มันกล้องแท็บเล็ตนะครับ อย่าไปคาดหวังอะไรมันเยอะนะครับ อืม ก็ Dynamic Range ในการถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ซึ่งก็พอใช้ได้นะ พอถูๆไถๆฮะ นี่ผมไปถ่ายวิดีโอมาตอนกลางคืน ไมค์ก็ค่อนข้างดี เป็นเป็นธรรมดาอยู่แล้วฮะ ดีอยู่แล้ว อันนี้คือกล้องหน้าที่ test มานะ อันนี้ไม่ไม่สวยเลยนะครับ กล้องเนี่ยก็พอถ่ายถ่ายไปได้อะถ่ายแบบถ่ายพวกเอกสารชัดถ่ายอะไรอย่างเงี้ยส่งให้พ่อให้แม่ดูเนี่ยผมว่าโอเค ในระดับที่น่าจะพึงพอใจใน rate ราคานี้ ถ้าใน rate ราคานี้ใช้ DeX Mode ได้ แล้วก็แต่จริงๆแล้วใช้มัลติมีเดียนี่ตอบโจทย์อะเออดูหนังอะไรเงี้ยผมว่าแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องข้อข้อด้อยนะข้อด้อยเลยนะ เรื่องของการเล่น อาร์ โอ วี ที่มุมมันแคบแคบเกินไปแล้วมันเล่นเล่นเกมแล้วมันไม่โอเคนะครับแต่ถ้าไปเล่นเกมอื่นแบบเอ่อแอดฟลเล่นอะไรพวกนี้ผมว่าโอเค เพราะมุมมองมันไม่ได้ต่างจากมือถือนะครับเล่นได้ แต่ถ้า อาร์ โอ วี เนี่ยโอ้โหศาสตร์ศาสตร์ skill มันเนี่ยคือแม่งแคบมากอ่ะเออประมาณนี้นะครับส่วนใครจะบอกว่าเอ้ยราคานี้ผมเอา iPad เอานี้ผมผมไม่ยุ่งแล้วกันเนาะอย่างนี้ผมบอกว่าในราคาที่ต่างที่เราซื้อได้ตอนนี้สำหรับตัวนี้นะผมถือว่าคุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่ถ้าเกิดคุณได้ใช้โหมดตามนี้นะใช้ DeX Mode ในการทำงานใช้ในการเล่นมัลติมีเดียคือคุณต้องเล่นจริงๆอ่ะอาทิตย์หนึ่งคุณจะรู้ว่าเอ้ยมันก็คุ้มของมันอ่ะแต่ถ้าพอตอนแรกคุณเห็นราคา ผมก็คิดในใจนะเอามาขายใครวะ หมื่นแปดพันเก้าร้อย แพง เราไม่สามารถที่จะรีวิวให้โดนใจทุกคนได้ บางคนชอบจุดนี้ บางคนไม่ชอบจุดนี้ มันแล้วแต่ครับ เพราะว่าบางจุดด้อยของมัน บางคนเขาไม่เล่นไง มันก็ไม่ไม่ใช่จุดด้อย บางจุดบางจุดดีของมันอย่างที่เราชอบเฮ้ย DeX มัน บางคนไม่เล่น DeX ก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่รีวิวแม่งก็บอกว่าดี ผมไปเอา iPad Air ดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับ แต่คนที่ใช้เขาจะบอกว่าดีไง อ่า ถ้าเกิดคนที่ไม่ใช้ก็บอกเฮ้ยพี่รีวิวอะไร แล้วแต่ครับผม ผมรีวิวตามที่ผมใช้แล้วกันเนาะ ผมก็ยังยังยืนยันนะ ถ้าเกิดคุณซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เนี่ย ผมว่าเขามันมีตัวเลือกที่ถ้าเขาขาย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะ ผมผมนะ ผมก็ยังคิดว่าแพงอ่ะ คิดว่าไม่น่าเล่น ไม่น่าซื้อนะ เพราะมันแพงไปนะครับ กับอะไรที่เขาให้มา แต่ถ้าเขาลดลดมาแบบ หมื่นหกพัน เนี่ยผมว่า เอ้ย ผมเชียร์ ถ้าเกิดคุณจะเล่น Android แล้วแบบจอสวยๆบางๆอะไรลำโพงดีๆอย่างเงี้ยครับ ผมโอเคกับมัน โอเคไหมอืม ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวราคาก็น่าจะถึงได้ได้ได้ดีกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าแต่ส่วนใหญ่คนจะดูราคาเปิดตัวแล้วก็จะใส่กันยับเลยนะ ผม ตอนแรกผมก็ใส่เขาเหมือนกัน แต่พอเฮ้ยผ่านไปแป๊บเดียวราคาโอ้โหน่าจับมีของแถมนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ยังไงก็ไม่ไหวจริงๆครับ รอบที่แปดแล้วอ่ะ คือจะร่วงแล้วครับ ตอนนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ